ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ ศรีสังนะครับ รหัสนักศึกษา 634111012 หมู่เรียนที่ 63/34 นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอภูมิปัญญาไทยนะครับ เป็นที่ดักแย้นะครับ เป็นเครื่องมือดักแย้เขาเรียกว่าด้วงดักแย้นะครับ ลักษณะรูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้ มีใครเคยเห็นบ้างไหมครับ ก็คือต้องพูดก่อนเลยว่า จริงๆผมถ่ายคลิป ขั้นตอนการทำไว้นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องเก่ามันเสีย ก็เลยจะเปลี่ยนจากคลิปขั้นตอนการทำมาเป็นการอธิบายแทนนะครับ ว่าส่วนต่างๆเนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับ ครับ ส่วนแรกก็เป็นคันไม้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่ยาวๆ ก็ทำจากไม้ไผ่ที่ผ่าเป็นซีกนะครับ แล้วก็นำมาเหลา ให้มันเป็นลักษณะนี้ ตรงโคนก็คือจะเป็นแหลมๆนะครับ ความยาวทั้งหมดที่ผมทำก็คือ ตั้งแต่หัวจนตรงโคนนะครับ ก็ประมาณ 70-75 เซนครับ ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนตัวกระบอกนะครับ ให้ตัดไม้ไผ่ที่เป็นลักษณะลำนะครับ จะได้เป็นกลมๆแบบนี้ อันนี้มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ จริงๆใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 9 เซนติเมตร ความสูง 10 เซนนะครับ ตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นตัวไม้ค้ำนะครับ ที่เอาไว้ค้ำกับตัวคันไม้นะครับ ก็ตัดไม้ไผ่เป็นซีก แล้วก็ใช้ความยาว 25 เซนติเมตรนะครับ ทำตรงนี้เป็น ที่ผูกเชือกด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับยึดแน่น เวลาติดมันจะได้ไม่หลุดไม่เคลื่อนนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ถัดไปเลยก็คือตัวสลักครับ ลักษณะจะประมาณนี้ เห็นไหม ตัดไม้ไผ่เป็นซีกเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นซีกใหญ่ประมาณนี้ครับ มันก็จะมีความโค้ง ส่วนที่โค้งให้ทำเป็นรอยบากแบบนี้ เพื่อยึดติดกับตัวกระบอก ก็ความยาว 12 เซนติเมตร ความกว้าง 6 เซนนะครับ ด้วยความที่กระบอกมันใหญ่ เราก็ต้องทำให้มันพอดีกับปากกระบอกนะครับ เพื่อที่แย้มันวิ่งขึ้นมา มันจะได้ชนกับสลัก มันจะได้เด้งปุ๊บ อย่างนี้ครับ นึกออกไหมครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือจะเป็นตัวสลักนะครับ แล้วก็ผูกเชือกให้แน่น เหมือนเดิม ครับ ต่อไปก็คือตัวกระบอกที่ยึดติดกับคันไม้นะครับ ก็เจาะรูกระบอกไม้ไผ่ เจาะตามใจเลยนะครับ ว่าเราต้องยึดให้มันแน่น อันนี้ของผมเจาะประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาลวดผูก มันจะไม่ขยื่นเลยเห็นไหมครับ ก็ยึดประมาณนี้ แล้วก็เหลือพื้นที่เอาไว้ตรงนี้เป็นการ ปักลงไปในดินนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ของมัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้แหลมนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของกระบอกก็จะเจาะรูอีก2รู เห็นไหมครับ ตรงข้ามกัน เจาะรูเพื่อใส่เชือกตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมต้องใส่เชือก โอเคไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการผูกนะครับ ก็จะใช้เชือกไนลอนนะครับ มีความยืดหยุ่นและเหนียวนะครับ ทนทาน ก็ใช้ประมาณนี้ครับ ขนาด ก็ผูกติดปลายให้แน่น ให้แน่นเลยนะครับ ผูกเงื่อนอะไรก็ได้ให้มันแน่น แล้วก็ วัดความยาวลงมาถึงตรงนี้ 31 เซนติเมตรครับ แล้วก็ผูกติดกับตัวไม้ค้ำเลย เห็นไหม ผูกติดเลย มันก็จะได้ความยาวที่พอดี ประมาณนี้ผูกเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาเชือกผูกตรงนี้แล้ววัดไปอีก 22 เซนติเมตรครับ ความยาวของเชือก ตั้งแต่ตัวสลักถึงตรงนี้ 22 เซนติเมตร เพื่อเราจะ ผูกบ่วงตอนที่เราดึงสลักลงมา เราจะมีบ่วงตรงนี้นะครับ เป็นกลมๆ เพื่อให้แย้มันวิ่งผ่านแล้วไปชนสลัก พอสลักทำงานปุ๊บมันเด้ง บ่วงมันก็จะรัดตัวแย้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ ครับ ต่อไปผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ ก็เอาตัวไม้ค้ำค้ำกับคันไม้ตรงนี้ครับ จะมีรอยบากที่ทำไว้แล้ว เสร็จแล้วก็ค้ำให้มันดีนะครับ ไม่ให้มันพลาดออกจากกัน เสร็จแล้วก็ดึงสลักลงมาติด ตรงปากกระบอกแบบนี้ครับ ให้มันแน่น มันค่อนข้างจะยากนะครับ เอาใจยากนิดนึง ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ที่มันเหลืออยู่ ดึงเข้าไปภายในตัวกระบอก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เสร็จแล้วมันก็จะมีบ่วงอย่างนี้เห็นไหม บ่วงแบบนี้เป็นลักษณะกลมๆ เราก็จะนำตัวด้วงไปปักให้พอดีกับรูแย้ที่มันวิ่งขึ้นมาจากรูนะครับ เดี๋ยวการทำงานผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ปักปุ๊บลงดิน รอแย้วิ่งขึ้นมานะครับ พอแย้วิ่งขึ้นมาผ่านรูนี้ ผ่านบ่วงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไปชนสลักปุ๊บ เห็นไหมฮะ ด้วงทำงานไปแล้ว แย้ก็จะติดอยู่อย่างนี้ หลุดไม่ได้ครับ นี่คือกลไกการทำงานของมันนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายเกี่ยวกับด้วงดักแย้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือภูมิปัญญาสมัยก่อนนะครับ ที่คน เขาหากิน เขาใช้ด้วงตัวนี้ดักแย้เพื่อเอามาทำอาหาร แต่สมัยนี้ต้องยอมรับว่าแย้มันน้อยลงมาก ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วจึงไม่มีใครใช้ ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เครื่องมือตัวนี้ดักแย้อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ เป็นที่หาดูยาก เพราะสมัยนี้ก็จะเป็นท่อ PVC เป็นพลาสติกอะไรแบบนี้ คือคนสมัยก่อนเขาจะทำแบบนี้จริงๆครับ เป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลย แล้วก็มีการอนุรักษ์แย้แถวหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ก็จะสร้างหมู่บ้านอนุรักษ์แย้ขึ้นมา เพื่อดำรงแย้พวกนี้เอาไว้ให้ยัง อยู่มีชีวิตต่อไปนะครับ ไม่ให้มันสูญพันธุ์ ครับ ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ